สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยแพง สวัสดี FC หล่าอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้เฮามาพ้อกันกับอีกคลิปหนึ่งครับ กับช่องบ้านนอกออนซอนครับ มื้อนี้เฮาเกิดหยังขึ้นกับผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งครับ นั่นคือครูหมอนอิงครับพี่น้อง ได้โพสต์ว่าไอ้การที่จะของที่ระลึกหรือว่าเสื้อผ้านี่ต้องบัญชีแม่หน่อย บัญชีเดียวครับ มันเกิดหยังขึ้นคือได้โพสต์ขนาดนั้น ครูหมอนอิงได้โพสต์ประกาศแบบว่าพี่น้อง ประกาศสินค้ามาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งของแท้ ชื่อบัญชีมนฤดี เทาอุดมเท่านั้นว่าซั่น บ่มีบัญชี บ่มีบัญชีทักแชทได้จ้าว่าซั่น แสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพี่น้อง หรือไม่ก็ต้องช่วงนี้มันเป็นเพจปลอมหลายครับ เพจปลอม เพจแอบอ้างหลายๆ เห็น เขาจะเห็นหลายๆเทื่อเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเลย ก็ฝาก FC ทุกคนครับ กะซอยเบิ่งซอยกันแยงเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันเกิดหยังขึ้นก็คืออีหล่าเฮาจะเสียหายเด้อ ถึงน้องสิบ่ได้เฮ็ดอีหลีก็ตาม แต่ว่ามันเป็นเพจปลอม มันก็สงสาร FC เนาะครับเนาะ โอนให้มิจฉาชีพแล้ว ก็ต้องเสียเงินเสียทอง เสียความรู้สึกอีกต่างหากครับ ฝาก FC ที่ท่านใดบ่ฮู้นะครับเนาะ ที่ใดบ่ฮู้ก็สะโอนเงินเทื่อๆ เขาต้องเวลา FC เด้งสลิปมันเด้งขึ้นมาเตือนว่าเลขบัญชีผู้ใด เฮาค่อยไปใส่หมายเลขบัญชีครับ มันต้องบัญชีแม่หน่อยครับ แม่หน่อย มนฤดี เทาอุดมเท่านั้น แต่บัญชีอื่นบ่แม่นพี่น้อง ฝากพี่น้องระวังไว้นะครับเด้อ เพจปลอม เพจหยังหลาย หลาย หลายคัก หลายคนก็โดนมาแล้ว หลายคนก็โดนมาแล้ว เฮาก็ฝาก เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่น้องดังครับ น้องดัง น้องกำลังมีกระแสของต่างๆ คนก็เลยเอามาเฮ็ดเกิดขึ้น เพจปลอมนี่ยอดติดตามบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง ขนาดเพจปลอมมันยอดติดตาม 4-5 หมื่นพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ ขนาดเพจปลอม บางคนอาจจะบ่ฮู้ บางคนบ่ฮู้เลย บางคนก็คิดว่าเป็นของแท้ เพราะว่าพวกมิจฉาชีพนี่มันเอาเพจรูปน้องอิ๋ง มันเอาโพสต์ทุกอย่าง ทุกอย่างของน้องอิ๋งนี่ เอาไปใส่เพจไว้ คนเข้ามามันก็ ก็คือว่าเฮ้ยมันเป็นเพจแท้เพจจะไปทักทางใด อย่างแอดนี่ก็เคยเจอครับ ผู้ติดตาม50,000 60,000เด้อครับเมื่อ ที่เขาไปเห็นมื้อนั้นก็เลย เอามาสอบถามในไอ้บ้านฮักว่ามันแม่นเพจบ่มันคือคนติดตามหลายแท้ ขนาด บ้านนอกออนชอนบ้านนอกจริงๆติดตามอยู่ประจำเรื่องราวอยู่ประจำมาเจออย่างนี้ ก็เลยสตันเลยว่าเฮ้ยมันเป็นของแท้คือจั่งบ่ คล้ายๆว่าเฮาบ่อันนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาติดตามมาโดนมันคือหลายแท้แต่แม่นเพจปลอมมันก็หลักพันหลักร้อยก็ว่าอันนี้มันหลักหมื่นหรือ5-6 หมื่นพู้นเด้อพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเป็น ฝากพี่น้อง เป็นหูเป็นตาเป็นหูเป็นตาให้อีหล่าเฮาเพจพวกนี้เป็นเพจปลอม ท่านอยาก ได้ของหรือฝากไป เพจเบาโทนฉันบ่แน่ใจเฮาก็เบิ่งเลขบัญชีครับเบิ่งเลขบัญชีการโอนเงินเนี่ย ฉันบ่แม่นของแม่หน่อยก็บ่แม่นเลย เขาต้อง เป็นของแม่หน่อยมนฤดีเท่านั้นของชำร่วยเสื้อผ้าพวกหยังก็ พวกเสื้อพวกหยังพวกของ มาลัยต่างๆก็ มนฤดีเท่าอุดมแค่นั้นพี่น้องธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารใดก็ได้ขอให้เป็น มนฤดีเท่าอุดมพี่น้องก็ อย่าลืมครับฝากเป็นหูเป็นตาเกี่ยวกับ เพจปลอมหลายๆเพจสาวเพจสาวน้อยยังโดนนี่พี่น้องเพจสาวน้อยเอาพุ่นน่ะเอาสถาบันพุ่นเด้อมาลง ก็ฝาก FC ทุกท่าน เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อให้เป็นหูเป็นตาซอยกันเพราะเขาเป็นแฟนคลับสาวน้อยแฟนคลับอีหลาวิ่งเฮากะ ใหญ่พวกนี้มาหากินแนวนี้หากินด้วยความทุกข์ลำบากของผู้อื่นครับ คลิปนี้ก็ไม่ยังนี่มีอย่างหลายครับคลิป ก็ฝากกดติดตามช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเรื่องช่องบ้านนอกออนชอนตอนนี้ ถูกจำกัดหลายๆอย่างเพื่อเปิดการมองเห็นคอมเมนต์หลายๆครับเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์หลายๆเพื่อ เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านนอกออนชอน เฮ็ดคลิปหมอลำเกี่ยวกับอีหล่าสาวน้อยเพชรแพง FC ความเคลื่อนไหวของอีหล่าของอิงเฮาทุกอย่างครับโดยด้านบวก เสนอแต่ด้านบวก เพราะว่าอีหล่าเฮาบ่มีด้านลบอยู่แล้วพี่น้อง มีอีหล่าเฮามีแต่ด้านบวกครับกะคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม